เดี๋ยวจะพาไปพิพิธภัณฑ์เก๋งจีน ซึ่งพร้อมแล้วนะคะ เปิดแล้วค่ะ พร้อมให้เยี่ยมชมแล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์เก๋งจีน บรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่แบน ธนากโร วัดดอยธรรมเจดีย์ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑ์เก๋งจีนในวันพฤหัสนี้ค่ะ พิพิธภัณฑ์เก๋งจีนหลวงปู่แบนธนากโร วัดดอยธรรมเจดีย์นี้นะคะ เป็นสถานที่บรรจุอัฐิธาตุเครื่องอัฐบริขาร โดยสร้างทับจุดที่ถวายเพลิงสรีระสังขาร องค์หลวงปู่แบนธนากโร วัดดอยธรรมเจดีย์อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งในวันพฤหัสที่ 13 กรกฎาคมนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์เก๋งจีนหลวงปู่แบนธนากโรเป็นการส่วนพระองค์ด้วยค่ะ
พระอาจารย์เจษฎาที่วังกะโรค่ะ หรือพระอาจารย์แว่น เจ้าอาวาสวัดดอยธรรมเจดีย์เล่านะคะว่า องค์หลวงปู่แบนธนากโร ท่านได้มีดำริก่อนละสังขารว่า อยากให้สร้างเก๋งจีนไว้ณสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็นตัวแทนขององค์หลวงปู่ โดยมีคำภาษาจีนสองคำ ซึ่งเมื่อผ่านเข้ามาด้านหน้า มองด้านบนจะเห็นคำว่า ทองคำ เปรียบดังชื่อเดิมของหลวงปู่ นั่นก็คือสุวรรณแปลว่าทอง และภาษาจีนอีกคำที่อยู่ตามมุมเสาด้านบน คือคำว่าความสุข นอกจากนี้ ด้านนอกจะเห็นลักษณะเก๋งจีน ในรูปทรงแปดเหลี่ยม เป็นเสมือนคำสอนทางพระพุทธศาสนา อริยมรรคมีองค์8โดยครอบไว้ด้านบน3ชั้น เปรียบเสมือนพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์และมีรูปปั้นองค์หลวงปู่ ยืนอยู่บนก้อนหิน หมายถึงความมั่นคง หนักแน่น ในข้อปฏิบัติ ไม่หวั่นไหวกับโลกธรรมใด ไปฟังเสียงเจ้าอาวาสวัดดอยธรรมเจดีย์กันค่ะ
ส่วนมากท่านจะสอนไม่ให้เสียเวลาไปกับสิ่งนั้น จึงได้อาศัยคำว่าเก๋งจีน มาเป็นหัวข้อในการพิจารณา พอพิจารณาแล้ว คำว่าเก๋งจีน สอดคล้องกับหลักของ ศาสตร์ภาษาจีนด้วย แปดเหลี่ยม เก๋งจีนคือแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมคือมรรคพาดำเนินสู่ความหลุดพ้นขององค์พระพุทธเจ้า เก๋งจีนนี้จึงมีแปดเหลี่ยมแปดด้าน ที่มีสามชั้น ก็หมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และในวัดนี้ส่วนมากเป็นดานหินทั้งหมด และหลวงปู่ ที่ผ่านมาท่านสัปปายะกับสถานที่บริเวณแห่งนี้ จึงได้มีรูปองค์หลวงปู่ยืนอยู่บนก้อนหิน หมายถึงความมั่นคง